แม่อันนี้แฟนเฮา
มีเจ็บบ่ว่าซำเนื้อวะ
หล่อเนาะ
อันนี้บีเอแฟนเฮาอันนี้กับแฟนเฮาอันนี้เป็นอ้าย
บอส
อันนี้เป็นน้องทั้งสอง
อันนี้ บอสจะเอาผู้นี้ขอเอาผู้นั้น
เอา
แบ่งคนละคน
คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสอง
เดี๋ยวเอาเงินทอนเงินทอน
จะมีด่านที่ตอกวะนี่
บอยูทูบ
อ๋อนี่ก็ด่านที่ตอก
เจ้ขาวเซโน
โอ้
ติ๊กต็อกกันมี
ตามจะอยู่
ไม่ได้ติดตามติ๊กต็อกอาจจะเคยเห็นคอยอยู่
ซื้อแค่จังไหน
ฮะเจ้ขาวเซโน
ภาษา
ติ๊กต็อกเขาบอก
บ่ภาษาลาวภาษา
ภาษาไทยก็ได้
ตอกเซโนเนี่ย
ว่า YouTube ก่อน TikTok อาเจ๊ทงให้แน่
ซื้อแล้ว
คนงานซื้อแล้ว ฮะ เอาคนงานอ๋อซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้วสองโตเฮ้ยแฟนเท่านะเสื้อดำติ๊กตัว
เจ็บบ่เจ็บบ่
ทอน80
มันมาแมนเด้อนี่เด้อ
ขอโทษขอโทษแม่ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆสิบมาน้ำท่วนเนี่ยบ่แม่หรือว่า
บ่มารถตัวเอง
โอ้ขอบใจขอบใจ นี่สุกเลยขนาดตาเป็นแบบนี้พร้อมเสิร์ฟเด้อ มาลุ้นเจ๊ขาวได้นะทุกคนนี่ มันทอน ปิ้งใหม่ตลอดปิ้งใหม่ตลอดจ้า หรือว่าอยากกินต้มไก่ก็สั่งได้นะทุกคนนะโทรมาก่อนเบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์สีขาวนะ ไม่ คือ ไก่สุกแล้วทุกคนนี่ แล้วก็ต้องเบิ่งตลอดนะ เพราะว่ามันเพื่อมันจะมันใหม่เลย ปิ้งไก่ต้องใส่ใจนะทุกคนถ้าไม่ใส่ใจนี่มันใหม่อะไรเนี่ย เราต้องคอยพลิกทอยอย่างตลอด ปิ้งแค่เดินไปลองดูนะทุกคนเนี่ย ก็ใกล้สุกๆเลย ฮะ ห้องน้ำไปข้างหลัง Hi everyone, everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเหมือนเจ๊ขาวกับเฝ้าห้านเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมก็คือมันนี่มาขายปิ้งไก่แหละทุกคนเนาะตอนนี้กำลังย่างไก่อยู่ว่าซ่านนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนในเด้อทุกคนนี่ปิ้งไก่เจ๊ขาวไก่ลาดแท้ๆนะ ตอนนี้กำลังย่างอยู่เพราะมือนี้ขายดีตอนช่วงเช้าเพราะว่าจักหน่อยก็จะมีแขกทัวร์มานะทุกคนเพิ่นมาหลายคันแล้วแต่เจ้ขาวบ่ได้ถ่ายครับก็สิมาถ่ายเพราะว่าช่วงนั้นยุ่งๆอยู่ทุกคนจักหน่อยสิพาไปเบิ่งนะนี่ย่างไก่อยู่นะทุกคน นะฮะเจ้ขาวเพิ่นก็ขายอย่างมักตาลคนขายหมดแล้วเนาะเอ้ามึงก็เมื่อเลยบ่ เมื่อไร ป้าขายดีนะทุกคนขายมักตาลช่วงนี้ นี่ทุกคนนะห้านเจ้ขาวกันนี่เด้อทุกคนเห็นป้ายเท้าขาวนางเต็บนะป้ายเป๊ปซี่นี่ นี่ทุกคน ตัดมานะทุกคนก็ใกล้สิสุกแล้วนี่เป็นไก่ฮ้อนๆแซ่บๆไก่ล่าต้องขายาวๆเลยทุกคนเลยสังเกตจากตาเบิ่งผิวหนังมันน้อยนึงว่าซ่านี่ เมื่อในปิ้งน้ำกับบ่ทันเนาะทุกคนขายดี ปิ้งเองขายเองว่าซานผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนเจ้ขาวเด้อทุกคน พลิกไปนำแบบสิ วิธีอยากให้ปิ้งไก่สุกเขาต้องทาน้ำมันน้อยหนึ่งแบบสิเนาะทุกคนเขาต้องพลิกแบบสิตลอดเนาะ แล้วสามารถสีนะเขาต้องเบิ่งตลอด มันเหลืองๆแบบสิเขากับพลิกกลับแบบสินี่คือแบบนี้แหละ คันไฟแห้งก็บ่ได้ได้ทุกคนมันก็ไหม้แบบสิ ไก่สิสุกแล้วทุกคนนี่ เราก็ต้องเบิ่งตลอดนะ เพราะว่ามันเพื่อมันจะมันใหม่เลย ปิ้งไก่ต้องใส่ใจนะทุกคนคำว่าใส่ใจนี่มันใหม่อะไรเนี่ย เขาต้องคอยพลิกทอยอย่างตลอดคันว่าโคตรใจฮ้อนนะปิ้งไก่นี่ปิ้งบ่ได้แท้ คันเฮาข้าวเฮาหยังหั่นนะ ไก่ใหม่แล้วบ่งามทุกคนนี่คือแบบนี้แหละ ต้องคอยพลิกไปทีละนิดทีละหน่อยบางเทื่อมันแบบสิ เอาต้องมาทาน้ำมันน้อยนึงว่าซะ เราทาน้ำมัน ปิ้งแค่หนึ่งกับที่สองโลแล้วทุกคนเนี่ย ก็ใกล้สุกแล้วประมาณนี้ ฮะ ห้องน้ำไปข้างหลัง เอายังบ่คิดเก่าคิดเฟอ ฮะ เฟอตัวหนึ่งบะโอเคโอเคทุกคนนี่สุกแล้วขนาดตาเป็นแบบนี้พร้อมเสิร์ฟเด้อมาอุดหนุนเจ้ขาวได้นะทุกคนนี่ ฮ้อน ปิ้งใหม่ตลอดปิ้งใหม่ตลอดจ้า หรือว่าอยากกินต้มไก่ก็สั่งได้นะทุกคนนะโทรมาก่อนเบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์สีขาวนะ ไม่ คือแบบนี้ต้องคลิกตลอดโอ้ยควัน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าทุกคนนี่เครื่องง่ายๆตุ้ยๆเนาะ มีหลายราคาเด้อทุกคนนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเจ๊ขาวได้เด้อหรือว่าสิสั่งต้มไก่หรือว่ามีกรุ๊ปทัวร์กันยินดีเวลคัมนะทุกคนรอลูกค้ามานี่ทุกคน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อมื้อนี้
โอ้วันนี้เจอนานสวยกว่าเดิมเนาะ
คือเก่า
บอกงามกว่าเก่าหน้าเรียไปเห็นยังมานี่
งามกว่าเก่าแต่ว่ากับบสู่คุณแม่ค่ะบสู่แม่ข่าวค่ะมื้อนี้พาลูกค้ามาตะดาหนังเจ้าไปเที่ยวเวียดนามมาแวะซื้อปิ้งไก่ปิ้งไก่แซ่บตรงหันเจ๊ขาวเจเตเซโน
แม่น เลิศ มา พาทัวร์ โอ้เลิศ เลิศ เจ๊ขาวเซโน ไกลา
รถ
ได้อยู่
ของน้ำด้านหลังนะเจ้าย่างไปเรื่อยๆ
สลัดโอ้ยคนนี้คืองามแท้ จะเพจยังกันมา
มาดามค่ะนี่มาดามใหญ่ค่อยค่ะจะว่าสวยจังไหน
บ่หุ่นดีๆนะ
ออร่าพุ่งเวิร์นมา
ออร่ามาเห็นแต่เกาว่าผู้บ่าวคือหล่อแท้ จองในบ่าวพุ่นนี่ฮัน เลือกเลยเด้อเลือกเลยเด้อโอ้ยคนสวย นำขึ้นเหลืองแท้ นำขึ้นเหลืองแท้ ว่าซานตอนนี้ลูกค้าเข้ามาห้านนะทุกคน นี่ จะเดินทางมาเนาะ มาอุดหนุนปิ้งไก่เซโนเซใจว่าซานเจ้าของห้าน เข้าไปก็ต้องออกมานะ
สำหรับผู้ใดบ่ได้สั่งเด้อผู้ใดบ่ได้สั่งเลือกหน้างานเลยค่ะ
เดโตสั่งอยู่นี่เด้อ
เอาจ้าตัวสั่งอยู่นี่โอเค
เลือกเลยเลือกเลยโอ้มีผู้ละหล่อเนาะผู้ว่ามาแต่เทียบด้านนอกด้านนั่ง
เอามาโตตัวสั่งเดี๋ยวมาโต รอนี่อุ้ยไอ้ก่อนเดี๋ยวไอ้บุญซี่นี่คำบอกก่อนเด้อ
ไอ้บุญซี่ไอ้จับพี่คอย
ตา
ไอ้บุญซี่มันจับพี่คอย
ย บัดนี้ก็ต้องเฮ็ดคนนะเป็นเจ้าคนบุญยาน
ไอ้ได้ดอกแบบนี้
ตาย
นะ เอาวางเลยมาดามวางนี่ก็ได้สิเก็บวางเลยมาดามวางเลย เอายังเลือกเลยเลือกเลย เลือกเลยเลือกเลยผู้ได้สั่งแล้วนั่นเลยเด้อทุกคนนะคนนี้ก็งามเนาะ นี่ไม่ค่าขายไข่เนาะ แต่ขายจักได้ละมือนี่มึง
จะขายอยู่จ้า
อ่ะตัวใดตัวใดเลือกเลยเลือกเลยมัน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้
เป็นไก่นะ
ตัดเลยบ่
ตัดก็ได้หรือเอาเป็นโตจะซะเป็นโตหรือยัง
ตัดกินอยู่ในรถเลย
พอตัดกินในรถเลยตัดให้เพิ่นว่าข้างในไม่เศร้า5,000
เบียร์ลาว200
มีรถทัวร์มาหลายคันนะทุกคน สุก เอาอย่างผู้บ่าว ฮะเอาอย่าง
เดี๋ยวแล้วมูซื้อแล้ว
คอยให้เจ้าซื้อ
มูซื้อปิ้งไก่แล้ว
คอยปั้มจะเด้อคอยถอดแว่นจะสิไปได้บ่
ไม่นี่สิปั๊มเจ้านี่
คอยดึงแว่นจะออกเลยเด้อจะมาก็ได้เนาะสบายดีสบายดีก่อนนะสบายดีชื่อยัง ชื่อบอน เขาเงียนและ ร้านเจ้ขาวนะทุกคน เลือกเลยเด้อเลือกเลยเด้อคนสวย พี่ไก่บะ ห้องน้ำไปทั้งข้างเด้อไปทั้งข้าง
ห้องน้ำ ย่างไปเลี้ยวซ้ายค่ะ
ไปทั้งข้างนะอันนี้เจ้เพิ่นก็มาขายบักตาลเนาะ นี่ทุกคนบักตาล ตาลสดสดนี่วิธีเกะ
อ่อน
จักมือมาเธอหนึ่งสองมือบะ
มาเด้อทิศหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
เอายังเอายัง
ได้ อู้นี่เซโนน่ะเยสนี่เซโนยูวอนบายปิ้งไก่
ป้าผู้งามสบายดี
ไปเลือกเลยปิ้งไก่
ไปเลือกเลยปิ้งไก่นะปิ้งไก่
เย่ นี่อีเซโนซื้อปิ้งไก่เลยค่ะ
อิชิเซโน เลือกหน้าห้านไปแม่คนงามไปเลือกปิ้งไก่ซะแน่
อัน เจมีปิ้งไก่เก่าบ่อยากได้ปิ้งไก่เก่าลูกค้ามาน่ะ
ไก่เก่ามีเบิ
ฮะ
อยากได้ตัวเก่า
ดแล้ว แล้วได้ตัวเก่า
บอนะเขาอยากให้เจ้าสู้
ซื้อว่ะ
อ๋อต้องสู้ตัวใดก็ได้ ก็จะบงงามใด
แล้วว่าจะได้ตัวเก่าเขาว่ามันเบิดแล้วตัวเก่า
ตัวเก่ามันแล้วตัวเก่ามันแล้วแขกคนนะ มันนี่แม่ประมาณ2 คันเลยนะทุกคน 2คัน 3คันคันที่
ไก่มานี่นี่ไอ้จังนี่ มาเจเจมาเก็บผักปิ้งไก่เจ้า
4 เนาะ เจ้ขาวกับรุ่นไหนหนึ่งเอาซื้อแล้วซื้อแล้วคนหล่อ
โอ้ ย
นี่ ขาดขาเด้อขาดขา
มาค่ะมาค่ะ ขอไอ้บุญซี่นะไอ้บุญสีตัวหนึ่ง
ไอ้บุญศรี นี่เพิ่นสั่งนะเพิ่นโทรสั่งไว้ก่อนเนี่ย
จ้า อันนี้ไอ้บุญสีคนรอปกติ 150,000เมื่อนี้โปรโมชั่นให้คนรอ170,000
ไอ้บุญศรีคนหล่อ 190,000 190,000 คนหล่อ190,000จ้า
190,000 พี่มาพี่มาพี่มาพี่
คนหล่อ190,000
เราเที่ยวให้แล้วเราบอก ไปเที่ยวไปแล้วเนาะ
เราเมืองคงบ่มี เด้อเด้อ
โอ้
แม่น
ซื้อเจียวแถมปิ้งไก่โปรโมชั่นพิเศษ
แต่ปิ้งไก่หน้าห้างจะเข้ามาฮะว่าจังได สบายดีงามๆสบายด
ไอ้บอลคนีรอ
สบายดีเงียบ
โปรโมชั่นเก่าไอ้180,000 พอดีไม่ต้องทอน
งาม เอา เขาบ่ให้เงินจะได้เลยเขาบ่หยอกจะได้
เจ๊จะมาทอนเงินแล้วข่อยดูนี่
15,000
5,000
โดย 15,000เลือกเลยเอาทงกันได้ แป๊บหนึ่ง ว่าโดนลงเอา เลือกเลยผู้บ่าว ซื้อปีกไก่ซอยไหน ฮะซื้อซอยแน่
วาย
ครับ เพราะว่าเป็นคันที่สี่นะเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นก็เมาเบียร์นำนะ
พี่แก้วคนสวยคะอยู่ไหนคะ
คนสวยคนสวยว่าซานนะฮันกับบุญบุญในหนึ่งว่าซาน ฮะ
เป็นรถเนาะ
เอาไปเป็นรถนะ
<laughs>
เจ้าคุณหล่อแท้
ยอด
แว่นเจ้าขอยืมเดี๋ยวบะ
ได้ตัวเอามาเลยอ่ะ
ให้เลยบะเกรงใจบะนะให้เลยนะให้เลยบ่ได้บะ
มาแล้วให้ยืมเนี่ย ให้ยืมเนี่ย ให้ยืมให้ยืม
ป้าเพิ่นให้ยืมบ่กล้าใส่ของเพิ่นดอก คันแว่นตอนนี้บ่กล้าฮะ
เจ้าไข่เครื่องว่ะเจ้าไข่เครื่องนี่ว่ะ
แม่นอยู่นี่แหละเจ้าจะมาเป็นผัวข่อยบ่
อัน
แม่
ไอ้มี
ฮะว่าจังไดว่าจังไดว่า
แม่อันนี้แฟนเฮา
เจ้าบ่มัมบ่ มีเจ้าบ่มัมสำเนื้อว่ะ
เออ ฮะหล่อเนาะ
อันนี้บีเอแฟนเฮาอันนี้กับแฟนเฮาอันนี้เป็นไอ
บอสจะอันนี้บอสจะเอาผู้นี้ขอเอาผู้นั้น
อันนี้เป็นน้องเอาทั้งสอง เอา
แบ่งคนละคน
คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ทั้งสอง
ทันซอ
ไอ้
ได้เยอะฮะ
มีเจ้าบ่มัมสำเนื้อขายบ่
ฮะบ่มีบ่มีบ่มี มีแต่แจเซโนมีแต่แจเซโนนี่เพิ่นก็เมาสอนนะขอบใจเด้อเอาเงินทอนเงินทอน
จะมีด่าที่ตอกวะนี่
บ่ YouTube
อ๋อนี่ก็ด่าที่ตอก
เจ้ขาวเซโน
โอ้มัน
TikTok ก็มี
ค่อยติดตามเจ้าอยู่
บ่ได้ติดตาม TikTok อาจจะเคยเห็นข่อยอยู่
ซื้อแค่จังไหน
ฮะเจ้ขาวเซโน
ซื้อแค่จัง ภาษา
TikTok เขาบอก
บ่ภาษาลาวภาษาไทย
ภาษาไทยก็ได้
ตอกเซโนเนี่ย
บ่ YouTube ก่อน TikTok อาใช้ทงให้แน่ ตอนเด็กจีบก็ผู้บ่าวก่อนเจ้ขาวเชโนพิมพ์กันไหม YouTube มา
พี่แกเซโน
เจ้ขาว
อ๋อเจ๊ขาวไม่มี
บ่แมน เจอันเอกเจ้าคิดเคนเอเอเจ ออกไปมัด ตอนนี้ก็หาแบบคนซับสไครต์หน่อยหนึ่ง
เจ้ว่ะ
เจ้ขาว
เจ้ขาว
แมน
เจ้โอเจ้ขาวเซโน
แมนเห็นแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
อันนี้มาเซโน
อันนี้เนาะ
แม่บ่แม่น แม่หน้าคมคืนเด้ หน้าคมคืนจะเด้เนาะนี่กระบุญบุญหน่อยหนึ่งนะทุกคนตอนนี้ ปิ้งไก่ชื่อน้ำบอกคนสวย
น้ำอ้อยบอกน้ำอ้อยหวานที่เป็นอันกระสอบอันน้อย
TikTok @ขาวสิงประเสริฐ
ไม่เห็นละ
@สิงประเสริฐ
มี
114คนติดตามบ่หลายดอกบ่ฮอดล้านยังบ่ฮอดล้านดอก
ไอ้มีปิ้งเก้าอันนั้นบ่
หลักแสนอยู่
ไอ้
TikTok ฮะ
มีปิ้งไก่อันเก่าขายบ่
ของเจ้ากันหลายอยู่ขอเห็น
ตัวเก่ามีบ่
ฮะ
มีปิ้งไก่เก่าขายบ่
บ่มีแต่กระเทยเฒ่าขาย
บ่เขาจะกินตัวเก่าตัวใหม่เขาบ่มา
บ่กระเทยเฒ่านี่ดีสุด
ต้อง
เมฮะ
ต้องหนุ่มคนนี้
ต้องดูคนนี้
เนาะคุณนี่ดาว TikTok เก่า ว่าซานหน้าห้างก็ประมาณนี้แหละทุกคนนี่ ขอบใจเด้อ ขอบใจโอ้ยผู้บ่าวอีกเลย ว้าวสบายเป็นไก่ฮะ
อุ้ยไม่ซื้อแล้วลงมาควนซื้อ
พ่อจะไปซื้อคอยถามพ่อจะแล่พ่อจะให้เจะซื้อ
ลงมาปั้นซื้อๆครับ
นะ
ไม่ไปซื้อลงมาปั้นซื้อ แม่นลงมาปั้น
อันนี้โดนเคยโดนข่มขืนแล้ว
โอ้เป็นยังไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับแทน
เคยโดนข่มขืนแล้ว เลือกเลยเด้อเลือกเลยเด้อ
อันมาเท่าไหร่
ตัวใด ตัวนี้140,000
นี่เส้นสาว
เอา130,000ก็ได้
เส้นสาวเส้นสาวเก้า
บ่ได้บ่ได้ เออก็ได้ไหม129,000
ฮอนอยู่อ่ะ
ฮอน ดาดหำก็ได้มาเบิ้งมาสิจับดาดให้เบิ้งนี่
ได้แล้วเอาฟรีเลย
ได้แล้วโอ้ยพยานหำมันตอนนี้มันนั่งดนเลยมันอาบในหนึ่ง ซื้อของแล้วคนสวย ซื้อแล้ว
แล้วกินแล้ว
อ่ะซื้ออีกไหม
ซื้อแล้ว
คนงามซื้อแล้ว ฮะ เอาคนงามอ๋อซื้อแล้วซื้อแล้วนะอ๋อซื้อแล้ว ซื้อแล้วสองตัวเฮ้ยแฟนเท่านะเสื้อดำติดตัว
เจ็บบ่เจ็บบ่
ใส่อันบินค่าเบียร์นะเก
นี่
เจ๊เอาเงินน้ำเจ๊ภายใน
ว่าเรื่องผู้ชายเลยสิขากันเลยเนาะ
อันนี้เก็บใจ
เอาขึ้นสูงก่อนรถเดียวจะเอาลง
ตึกสูงๆก่อนโดย เอาตัวใดตัวใดเลือกอีเด้อเลือกอีเด้อ
ของนกแต่แอร์ไลน์ขึ้นรถได้เลยนะคะพร้อมบินค่ะ
ลีน่า
กัปตันป้อกับกัปตันบุกพร้อมบินแล้วค่ะ
เอาอย่างคนสวย เลือกเลยเลือกเลย15,000 15,000โอ้ว่ากินไข่คือเนาะ คนรอให้ยังก็คือเนาะ ขอบใจเด้อ
เนี่ยโอนให้แสนสองเก้าด้วย
ได้
กี่วัด
โอ้จะเป็นคนเล็กมาเก้าเนาะมันสิเก้านิ้วแท้บะซื้อยังคนสวย
เออไก่น่ะปงของแซ่
บอกไก่เซโนได้ไหมฮะ
เออน่ะปง
น้าป่งบอแบนได้อย่าว่าได้นั่น
โอ้เจ้าค่อยเว้าผิด
อ่ะเลือกเลยเลือกเลย อันนี้ 120,000อันนี้150,000 แซ่
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บหลายแม่นบ่ถ้าประแดกบ่
แซ่ บ่ได้ฮะ
ประแดก
เพราะว่า
ราคาเดียวกันปะ
เนี่ย 150,000เลือกเลย
เอาเมื่อกี้ว่าแสนสาว
ตัวนี้
เออตัวนี้ก็ให้นั่นแหละเจ้าว่าคนสวย
บ่ได้จะเป็นคนงามเลย
คุณน่ะเจ้าเออเจ้ากับคนล่อเอา
บอก เซ็นสัญญาเป็นลูกไพ่กันก่อนยังมาบ่ได้
ค่อยมีลูกสายเขาก็อยากเป็นลูกชายเออ
เออเอามาให้ก่อนเอามาให้ก่อน150,000เบาๆ เซ อาจจะตัวคนสวย
ซื้อแล้ว
โอ้ยซื้อไข่ไม่ได้ซื้อเป็นไก่
ตามไม่ผู้ไหน
สามารถเห็นว่าเออ ขันเหลือ2โตแบบนี้นะทุกคน3โตคนจะแซ่บรับรองในจอนันโลด
โอ้ลูกชายล่อรอได้
โอ้ยแม่ย่าสบายดี เบิ่งแม่ย่าเจ๊ขาวนี่นะแม่ย่าก็ลูกไพ่
แม่น
แม่ย่าก็ลูกไพ่
สมบัติได้ไล่สุดคนเอาขนาด
บอลง YouTube เด้อ เข้าไปเบิ่งอะไรเจ้ขาวเซโนมาเลยเซเนื่อยดอก
แม่หรอ
เนี่ยเจ้ขาวเซโน
ต้องมีของแถมที่เนาะจะเป็นพี่น้อง
พอได้สนะสิ
เนอะ
มา
ติดตามนี่นะ
เจ้ขาวเซโนพิมพ์เลยภาษาไทยเลย
เอาของแถมมาพร้อมแน่
ฮัลโหล
เอาของแถมบะ
ใส่ของแถมสิของแถมมีอย่างเนาะ
ของแถม
ฮะค่ายอดซับบ่
มา
ภาษาไทย
นึกว่าคนเห่าเลยฮะ นึกว่าคนเห่าเลยคือแล้วปิ้นล่างมานี่จะได้เอามือกันลงว่าเป็นคนเห่า
บอ โอเค
โอเคเข้าไปซับเดี๋ยวคนยังติดตามหน่อยอยู่คัด TikTok เข้าไปติดตามก็ได้เด้อแอดข่าว1414
กดติดตามแล้วตีนี่
โดย
โอเค
ติดตามก็ลดให้เด้อ
ฮะ
ติดตามก็ลดราคาให้เด้อ
กดติดตามกันรุ่นให้ราคาด้วย
เจ้าทัวร์ลงแล้วมือเนี่ย
บอเป็นผัวข่อยก่อนกันสิ ลองก่อนขึ้นหนึ่งไป จังไร บอไม่ได้ให้ตู้อีกให้อยู่หลังบ้านอีก ให้หลังบ้านอีก
โอ้คุ้มเลยคุ้มเลย
ให้หมดเลยจะได้ยัง
พอดีตั้งตัวได้ก่อน
บ่เอาอย่างเดียวนะบ่เอาแต่เว้นแล้วนะอันอื่นเอาได้อยู่ นะ150,000เอาใส่ก็
你的配件什么时候能到的？
ตัวนี้นะ
เอาบอ สบายดี You can speak Lao นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย Where you from?
USA
USA
นะฮะ
แม่ชื่อยังแม่
ซื้อปิ้งไก่
บอสชื่อบอ name
โอ้ เนมันบ่ สุขสำราญ
โอ้ยเฉพาะสื่อกับมวนคนกับงามเนาะ
โอ้โหเยอะ
นำคลิปเจ้ามาได้เนี่ยนำ
นะ บออีลิสบะ
เจ้ขาวอยู่ไสล่ะ
โอ้แม่นแท้บอกว่าเป็นตาดีใจแท้ สิ้นแห้งหมูแม่สิ้นแห้งหมู นี่ โอ้ยลมทางผู้บ่าวโอ้ลมทางผู้บ่าว ผู้บ่าวตกใจนะเสียงดังโอ้
เขายังบูฮูเท่ามือเลย
ลูกสาวจัดการให้แม่เด้อขึ้นรถจัดการให้แม่
ไกด์เกตจองไว้แล้วจองไว้เบิ้ลแล้ว
ใจมาแหละ กำลังสิเมื่อน้ำผวาจองมาแล้วโอ้ย
ปิ้งหมาก็มีไว้
มี
ปิ้งหมาซีโน
ปิ้งข่อยก่อน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ประกันก็ขายดีเข่าก็ขายดีเนาะ
อันนั้น
เอาอย่าง
โต๊ะคุณยิ่งก็มีคนให้ก็300,000นะ
ตัวใดจักเด็ก
ตัวใด
ลองไป
คนห่อ
มีผู้หนึ่งอันนั้นนะไผ่น้ำไผ่ ลองคือไปทำอันนั้นบ่ฮะ มีผู้หนึ่งอันนะกูจื้ออยู่ ประมาณนี้นะทุกคนแขกคน เอาซ่อนเอาธงซ่อนเพิ่นแน่หนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
ฮะได้แล้ว
ต้นเรียกหอตะวิทย์ได้สองโตนั่นแหละ
ซ่อนธงแน่
แม่นบ่80มันบ่แม่น
จ้า <laughs> thank you อ่ะทอน80
มันบ่แม่นเด้อนี่เด้อ
<laughs> ขอโทษขอโทษแม่ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆสิบมาน้ำท่วนเนี่ยบ่แม่หรือว่าจังไง
บ่มารถตัวเอง
โอ้ขอบใจขอบใจ น่าทุกคนนี่ บ้านเจ้ขาวกับประมาณนี้แหละทุกคนมาเนี่ย
บอกต้องได้ไปซื้อใหม่เดี๋ยวกำลังไปตรงเนี้ย
เกต
นี่ได้เกตนั้นนี่ห้านทางหน้านะ
ไปไหนเด้อไปไกลเติบใจ อยู่พุ่นในบนพุ่น
ห้านขายเบียร์ทางภาคทางนะก็
เพื่อจะเอาเบียร์
บ่คุณซื้อน้ำก้อน
โอ้ กุหลาบเขียวโทรหาเมื่อวานก็มาหับสายเนาะ
เลิกเลยนอน
เลิกบ้านไปสั่ง
10 โมงค่อยนอนแล้ว
กุหลาบเขียวเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นหวานเนาะ หลังจากนั้นขั้นที่4ละกันนะเนาะกำลังสิปิ้งไก่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคน นะทุกคน ลูกค้าไปเมดแล้วกัสิได้ลาก่อนเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาแน่เนาะทุกคนนี่ห่านเจ้ขาว แขกไปเมดกันเงียบๆไปสิแหละตอนค่ำนะทุกคนบ๊ายบาย สบายดีสบายดี